ชื่ออย่างครับ
ชื่อบองบองครับ
เออมันชื่อบอลชื่อบองบองน่าฮักจังเลยอ่ะเนาะ
ครับ
อืมน่าฮักแต่อยากดูแลบองบองเนาะบองบองเนาะให้พี่ดูแลเนาะบองอยากได้อย่างพี่จัดทั้งหมดเลย
ได้ทุกอย่างเลยอะครับ
กันนั่นแหละพี่จะให้บองบองได้ทุกอย่างค้งได้ทุกอย่างเอาบองอยากได้อย่างพ่อง
โอ บองอยากได้รถ
อยากได้รถ
อยากได้มอไซค์เอารถเก๋งหรูๆเลยครับ
เอารถอะไรอย่างรถอะไรอย่าง โอ้รถเก่งหรูๆแล้วมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เลย
บิ๊กไบค์จัดมือจัดมือเอาโทรศัพท์เนาะโทรศัพท์
เอาโทรศัพท์
เอาเอาเอาไอโฟนไปเลยมันก็จะ
ได้เลยครับผม
มันก็จะดูแลทุกอย่างเลยเฮ้ยน้อยไปอ่ะเนาะ
อืม
น้อยไปแบบ เอาอย่างรถ โทรศัพท์เอาบ้านเอาคอนโดหรูๆสักห้องบอ้
เอามา โอ
จะดูแลบองบองให้หมดเลยครับ
โอ้โห
นะจะดูแลบองบองให้หมดเลยให้บองบองได้ทุกอย่าง
โอ้ทุกอย่างเลยเหรอครับ
ทุกอย่างครับแต่ว่าพี่อยากจะขอบองบองหนึ่งอย่างอ่ะ
ขออะไรเหรอครับ
ขอขออย่างเนาะนะครับ ขอขอให้บองบองเป็นผัวพี่อ่ะ
เออ
ได้ก่อครับ
เออ
ขอให้บองบองเป็นผัวพี่อ่ะได้ก่อครับ
อืมที่บ้าน ก็คงไม่มีปัญหาครับแล้วบอลก็คงไม่มีปัญหาด้วย
ดีใจ
แต่มีปัญหาอยู่อย่างเดียวครับ
ปัญหาอย่างมามีมามีมามีมาอยากให้มีปัญหา
พี่สาวก็
น้องมองจะมีปัญหาอย่าง
พี่สาวก็อายุโตตาโตอุ้ยผมแล้วผมก็
อ่าอย่างนั้นน่ะ
ผมก็ ผมก็มาฮู้ว่าจะเรียกว่าใดครับ
โอ้ยคำเรียกมันมีตั้งเยอะตั้งแยะอ่ะคำเรียกมันมีเรียกตัวเองเรียกเบฟเนี่ยฮันนี่ที่รักอย่าฮ้องได้ตั้งเยอะตั้งแยะเลยอ่ะไปฮ้องมันอย่างมันแบบต้องมีปัญหามันต้องมีปัญหาเนาะ
โอ้ ครับ
เนาะเอามองก็อยู่กับพี่เนาะ จะซื้อคอนโดให้ห้องหนึ่ง
อืม
แล้วก็เก๋งให้คันหนึ่งบิ๊กไบค์ให้คันหนึ่งโทรศัพท์ใหม่เนาะนะครับ
ไปทุกอย่างเลยเหรอครับ
ได้ทุกอย่างแต่ขออย่างเดียวเนี่ยคือเป็นผัวพี่ เนาะมันใช่ปัญหาเนอะ
ได้ครับ
มันใช่ปัญหาว่าจะฮ้องว่าอย่างจะเอิ้นว่าอย่าง baby ตาเองที่รัก honey darling อย่าฮ้องได้หมดเลยอะ
จ้ะ
อยากดูแลบองบองอ่ะเนาะ
ครับ
คือพี่ดูแลบองบองนะครับ
ได้ครับ
บองน่าฮักมากเลยอ่ะเนี่ยเรียนที่ไหนล่ะ
อ๋อเรียนที่มชครับ
หาเรียนปีอย่างละครับ
ปีสองแล้วครับ
ก็จะดูแลบองบองทั้งหมดเลยไม่ต้องห่วงนะครับตั้งแต่นี้ไปให้พี่คือพี่สาวสองพันดูแลน้องบองบองนะครับ
ครับ <laughs> ครับ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องปัญหาว่าจะเรียกว่าอย่างไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวพี่จัดการไม่ต้องห่วงฮ้องอย่างก็ได้ลองฮ้องหรอที่รักอย่าลองว่าแล้วเออที่รักครับเนี่ย
ไม่ต้องห่วงอะไรไหมนะครับ ได้ ที่รัก <laughs> ที่รักครับ
ว้ายตาย
<laughs>